ตัวที่สองพบกับพระเอกที่เดินทางมาจากเมืองพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมเขาผู้นั้นคือพระเอกเอคุณวุฒิบุตรแสวงนะคะเอคุณวุฒิบุตรแสวงนะคะรักและเคารพนะคะในตัวของคุณพ่อสิงห์แสวงชัยมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกชายบุญธรรมมาร่วมด้วยช่วยกันทำการแสดงกับคุณพ่อสิงห์แสวงชัยฝากชื่อฝากเสียงของพระเอกเอคุณวุฒิบุตรแสวงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของมิตรรักแฟนชมทุกๆท่านนะคะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ กราบ อีกครั้งไหว แฟน สองฝั่ง ซ้ายขวา สวัสดีครับ กราบอีกครั้ง ไหวแฟนสองฝั่ง ซ้ายขวา หยัดนายพลยาแหนงแกล้งเบื่อหน้า ไอ้วุฒ สองว่า วอนวาว วายแฟนที่มา ตั้งตามอง วายแฟนบ้านน้องพละขโมง ให้สุขี โชคดีมั่นคงให้เลิศล้ำดำรงอมดเหล่า ไอ้พุทธวิงวอน ยอก่อนไว้ ให้แม่สำราญแม่จงไป ฮลสวรรค์ ให้สู่ เมืองแมนหาแดนวิมานหารับบุญหาสุนทานหาลายเท้า ต้องฮือใช่ไหมไม่ฮือจำไม่ได้ใช่ไหม ให้พี่สมพงษ์อัมพรถาวรเธอพี่ ให้พี่สมพิษโชคดีอะไรอีกด้วย ซื้อหวยก็ให้พี่สุนันท์จงได้ถูกหวย ให้พี่แหงหร่ำรวยหาไม่เล่า ให้พี่สำราญนั้นเริงลา ให้พี่ สุพินนั้นเริงลา อย่าเกี่ยงกันนะครับรางวัล มาแล้วอย่าแย่งกันนะครับ ให้พี่สำราญสุพินนั้นก็เริงลาให้สุขสันต์อาหันสา หาแจ่มใส พี่หวานเพ็ญจา ขอให้พาสุขใจ เอ๊ะทำไมมาแค่คนเดียว เอามาคนเดียวไงนะ ที่ร้องไปเมื่อกี้ไม่ได้ยินกันเลยไง อ๋อขอบคุณนะครับ ขอบคุณขอบคุณ